สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ของบ่าวอโณทัยที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้เดินตามงานจิตอาสาของ อสม. บ้านอโณทัยครับ ครับ หยอดทราย บางวันหยอดทรายนะ มีไหม ไหนดูสิ ครับ โอ้โห พี่น้อง ของแท้เลย ลูกน้ำของแท้ ใส่ไปเลย จัดหนัก จัดเต็ม อันนี้ใส่ยัง ใส่แล้วเนาะ นี่แหละ
เลี้ยงปลา เลี้ยงปลา โอเค
โอเค โอ้ย มีผัก มีผลไม้ด้วยนะ ตรงนี้นะ ในสายนะ
ไม่ใช่เก็บตรงนี้เหรอ เอาไหมนี่ ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหม็นๆ น่ะ
มาสายตัว
สายนี้เขาเลิกแล้ว
ได้
สายนี้ไม่มีรูรดน้ำ เห็นไหม เมื่อตอนเย็นน่ะ ที่สวนน่ะ เขาบอกว่านี่สายเสียบตรงนี้ก็ได้ สายนี้เขาเลิกให้เสียบแล้ว เขาไม่รับเสียบแล้ว
นะ
คว่ำเลย
อ่ะ คว่ำไป ครับ เป็นการคว่ำกำจัดลูกน้ำยุงลาย แล้วก็คว่ำให้มันแห้งก่อน แล้วค่อยเอามาใช้ แบบแต่ของเขาเด้อ
คอกวัวมีไหม
คอกวัวตรงนี้ไม่มี คอกวัวเขาเอาไปไว้นู่น บ้าน
เออ มรดกเยอะแยะเลย
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ
มันใส่เป็นกระซองเลย ใส่เป็นซองเลย
นั่นจะทิ้งไป หมูเนี่ย หนู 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 เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ยุงนะเนี่ย ยุง
ยุงแหละ ยุงอะถึงให้ใส่ ไม่งั้นจะให้ใส่
ตรงบ้านตะพงก็จบ เอาหลัง
ได้ยุงบางทางประมาณบ้านบางแคมาอุ้มคมหลังอุ้มคุยแต่เองธรรมดาไปบ้านหลังคมไปถึงนอก แต่เมี่ยนตึกได้เลย
บ้านบอนที่ไปบ้านบอนที่เรื่อง
ละอ่อนที่ตกไทยลูกหลังเลย
บ้านที่เราเมืองบ้านเนี่ย บ้านที่
ได้สมัยอยู่บ้านทม
ฮะ ครับ งานจิตอาสาของ อสม. ครับ เดินหยอดน้ำทรายอะเบทให้ชุมชนครับ เพื่อป้องกันไข้เลือดออก ป้องกันไข้อะไร ทุกอย่างแหละ ป้องกันทุกอย่างครับ
บ้านดอเรไรเนี่ยฟังเยอะเอ็นตูปูน แน่ ชักตัวนี่ไม่ทำมือวัดน้ำระบายเนาะ
ริงกระนำเด้ เมียนละปูน ริงกระนำ
เด้งกระนำเด้คือกิน
เต็มเด้งเบนไหน ประมาณตะนับชนำพีชนำ
หอ ที่โอ้ยจ้ะ
ฮะ ที่บายฮะ ก็ชนำชนำไฟฟ้า ชนำเบส
ว่าบ้านอันนี้ อันนู้นเททิ้งไปเลย แต่ว่าจะเททิ้ง นู่น นู่น เททิ้งไปเลย
เออ อย่า ไม่ต้องไปทุบ ไม่ต้องไปทุบ ไม่ต้องไปอะไรของเขา
ไม่ต้องโวยวาย
ไม่ต้องโวยวาย นู่น นู่น นางไห นางไห นางไหน่ะ
มีไหมน้ำน่ะ
ไอ้นางไหนั่นน่ะ เอาไปหยอดน่ะ นั่นแหละก็เปิดฝาไอ้ฝั่งนู้นด้วยนะ เปิดฝาแล้วก็ใส่เลยนั่นน่ะ
รออะไรเกณฑ์
โจรกับมือเมียน
โนตู้ซ้อน
เมียนตะลิว เมียนเวก
ทุกอย่างอ่ะ อนุรักษ์
ก็นวลเลยกันโมตรับตุกโมสาว
โอ้ย นี่
ตัวอ่อนตัวไปเบก
ตา ตา ใช่จ้ะ
จะแตงอ่ะ
ก็โมกัน โอ้ย ไป
ไปบ้านยายแตงแล้วก็ไปบ้านคุณโสม แค่นั้นเอง
ไป ไป ไป
อันนี้กระเดาเฮ้ย โยมเป็นมาจะโรยกระเดาสบายเลย แต่ต้องการสาดำด้วย
หยอดทรายอะเบทค่ะ คุณแม่ขา
หยอดทรายค่ะ
งานหยอดทรายค่ะคุณพี่ขา ได้ข้าวเยอะๆ หาเมียได้แล้ว ไม่ใช่มาทำอะไรคนเดียว เนี่ยพี่น้อง นี่หนุ่มโสดนะพี่น้อง หนุ่มโสด หนุ่มโสดเนี่ย หนุ่มโสด ดูดิ ตากข้าวคนเดียว อะไรคนเดียวทุกอย่างครับพี่น้องครับ โอ้ สงสารแท้ อะไรก็คนเดียว หาลูกหาเมียได้แล้ว เออ บ้านหมอนะครับ ตรงนี้ พ่อบุญส่ง แม่สันสนี
ถามหมอแจ้หมอ ตะเน่งหมอถามหมอไปเรียนรู้มาน่ะ ถามหน่อยว่าไอ้เนี่ย
โอ้ หมอมาลงปลูกที่บ้านด้วยนะเนี่ย ที่สวนก็ทำแล้วมาที่บ้านอีก
นี่แหละ โครงการนี้แหละจะทำให้มันขึ้นไปเลย
มันขึ้นยังไง นู่นมันไปอยู่นู่น นู่น เห็นไหม อันนี้ก้นโอยอม
ตลาด ตลาดระนง
บ่ดำใจ
เคยสมัครก็บ่ตะพอน คือตะพ่อให้ตะพอนคือเท่าแต่แจ้ตุ่มกัน กันคือที่ลุงก็รับเองเลย
เบอร์เองดำเรียกกระโดด แต่เองมันขึ้นมาดำเนี่ยมันขึ้นเฉยโด
ต้นละห้องดีเหมาะเลย ต้องโป๊ะวัน จอเกือบเลย จะมาเป็นโดนตรา ใช่ ไปจอเกิดอะไร ไปเกิดอยู่ตะดำเกิดนี่
ไอ้ยอดจอยเกิดตามเกิด แต่เรียกมาก่อน
ป่ะ ป่ะ ทางไงกระเดากระเดา ตัดคนเวียเลย โทรศัพท์